เชี่ย
ก้มหัวนอบน้อมเผชิญหน้าปีศาจชั้นสูง
แน่จริงครับเลยเชี่ย
หม่อม The Elite of Devils ภาพยนตร์สยองขวัญดำมืดแต่ปะปนด้วยความวิจิตรผลงานลำดับที่สองจากทำสตูดิโอสิบเก้า สตูดิโอเจ้าของความผวาของคนทรงผี ร่วมด้วย HollywoodThailand หยิบเรื่องเล่าไสยศาสตร์ความเชื่อโบราณมาอัปเกรดสู่ความสากล โดยไม่ลืมกลิ่นอายความเป็นหนังผีแบบไทยๆ พบบททดสอบแห่งความเชื่อของกลุ่มนักศึกษาไม่เอาไหนออกเดินทางไกลมาเพื่อทำงานวิจัยกลุ่มกับการทำบทสัมภาษณ์ศิลปินผู้ดีเก่า ซ่อนเร้นด้วยปริศนาหม่อมหลวงสลักจิตเพชรกร
สิ่งที่ต้องได้ ก็มีบทสัมภาษณ์ของอีหม่อมประสาทแดกนั่นน่ะ
แต่แล้วความคึกคะนองของวัยรุ่นได้จุดไฟพิโรธ ของหม่อมสลักจิตให้ลุกโชนสิ่งดำมืดที่สุดที่แฝงตัวอยู่ในทุกซอกหลืบของบ้าน จึงได้ตื่นขึ้น นำไปสู่คืนสยองที่ทุกย่างก้าวคือการประคองลมหายใจ พลาดเพียงก้าวเดียวชีวิตอาจถูกกลืนกินไปตลอดกาล ขอต้อนรับสู่บ้านสลักจิต พื้นที่ละเลงจินตนาการความสยองของสองพี่น้องผู้กำกับอาร์มอาทิตยะและชายธีรคหะ ที่เก็บทุกกระแสตอบรับจากผลงานเรื่องแรกอย่างคนทรงผี ที่ชี้ให้พวกเขาได้เห็นว่ามีจุดด้อยจุดเด่นตรงไหน เป็นแนวทางให้ทั้งคู่ปั้นโปรเจกต์สุดสยองเรื่องใหม่ใส่เต็มกว่าเดิม แน่นอนว่าไม้เด็ดของพวกเขาในครั้งนี้ คือตัวละครหม่อมหลวงสลักจิตเพชรกร ผู้ดีเก่าวัยบั้นปลายผู้กุมความลับสุดสยองไว้ในทุกซอกหลืบของบ้าน ได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากผีปอบผีไทยโบราณมากความน่ากลัวจากความเชื่อเดิมที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำ ถูกนำมาประยุกต์ตีความใหม่สู่ปีศาจชั้นสูงที่ยากจะต่อกร มีพลังอำนาจจากการเสพเรื่องชั่วช้าโสมม รับประกันว่างานนี้ขนลุกแน่นอน กับดีไซน์ปีศาจที่เล่นกับภาวะกลัวรู ซึ่งถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ด้านมืดในใจของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ภายใน และกำลังจะถูกเปิดเผย โดยไอเดียของปีศาจรู มาจากการเห็นฝักบัวแห้งกรังในแจกัน พวกเขาเลยลองออกแบบว่าถ้าเอาอะไรแบบนี้มาอยู่บนหน้าของปีศาจผลลัพธ์จะชวนเสียวสันหลังเบอร์ไหน ความน่ากลัวเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านสุดยอดการแสดงจากเออัญชลี นักแสดงหญิงลายคราม เจ้าของรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากหนังไทยสายรางวัล Wonderful Town เมืองเหงาซ่อนรัก และบทแม่ในทองสุข สิบสาม กลับมารับบทนำบนจอใหญ่ครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี สลัดลุคคุณแม่ใจดี รับบทโหดที่สุดในชีวิต ในนามหม่อมหลวงสลักจิตเพชรกร โดยก่อนหน้านี้ พี่เอ เคยร่วมงานกับสองผู้กำกับมาก่อน ในฐานะหนึ่งในทีม Acting Coach ของคนทรงผี เส้นทางที่ปลุกนักแสดงรุ่นเก่า ให้กลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือที่ไม่เหมือนใคร และจะทำให้คนดูต้องหลอนฝังหัว
ชีวิตของฉัน ควรจะเพียบพร้อม หลังจากได้แต่งงานกับท่านชาย เป็นนายหญิงของบ้าน ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี
และถึงจะเป็นหนังไทย แต่ใช่ว่าเหล่าผู้สร้างจะยึดติดแค่ความเชื่อเดิมๆ หลังจากที่คนทรงผีเคยสำรวจความเชื่อของผีและพุทธ ครั้งนี้พวกเขาต้องการถอยจากขนบของวัฒนธรรมแบบใดแบบหนึ่ง แล้วเลือกจากคำว่าศรัทธา ที่ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือศาสนาใด หากไม่มีมันก็จะถูกความกลัวกลืนกินได้ไม่ยาก หม่อม The Elite of Devils จึงเป็นการจับหลากองค์ประกอบของทั้งหนังผีไทยและเทศ มาชนกันในหนังเรื่องเดียว
ปีศาจชั้นสูงพวกเนี้ย มันจะโจมตีคนที่หมดศรัทธาในสิ่งที่เชื่อมั่น
เบื้องหลังความกลัวที่คนดูจะได้พบผ่าน คือการผสมรวมกัน ระหว่างงาน Make Up Effects ที่ต้องใช้ความประณีต และเวลานานหลายชั่วโมง เพื่อการแต่งเติมความสยอง ก่อนจะเพิ่มดีกรีความสมจริงไปอีกขั้น ด้วยงาน Visual Effect จากนิพันธ์สตูดิโอ ไม่เพียงแค่ภาพที่ชวนขนหัวลุก ในส่วนของงานเสียงก็ได้ต่อยเทิดศักดิ์ composer มากประสบการณ์ แห่ง Banana Sound Studio อยู่เบื้องหลังผลงานอย่างเด็กหอ สี่แพร่ง และล่าสุดกับธี่หยด เข้ามาช่วยทำดนตรีประกอบ และออกแบบเสียงปีศาจคลั่ง ดังกระหึ่มจนฝันร้าย ไขปริศนาต้องสาปกับพิมพ์ลัดกมล นักแสดงสาวสวยมากเสน่ห์ผู้เคยเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากคนทรงผี รับบทเป็นมีนสาวหัวรั้นประจำกลุ่ม จุดแตกหักของนักศึกษาเลือดร้อนและปีศาจเลือดเย็น
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลยนะ กูไม่ทนอยู่กับไอ้หม่อมประสาทแดกนี่แน่
รวมด้วยเอิร์ธนวภูมิรับบทไอซ์ ลูกชายนักการเมืองที่มีประวัติโกงกินมาหลายรัฐบาล
ถ้ามีขวาน ฆ่าแม่ง
เจจตุพร รับบทวาย ลูกรักพระเจ้าที่กำลังถูกสั่นคลอนความศรัทธา
หม่อมสลักจิตอะไรนี่แม่งโคตรสุดเลยว่ะ วีรกรรมขึ้นหิ้งในวัยสาวของแม่งนะ คือเอาน้ำกรดสาดหน้าเมียน้อยชาวเวียดนาม
อาร์มจตุรัน รับบทฟิล์มหนุ่มสายห้าวพร้อมท้าชนแม้แต่ปีศาจ
เออจริงแค่กูเห็นหน้าพวกแม่งกูไม่อยากอยู่ละ
และมิวสดานันท์รับบทปั่น สาวสวยปากแสบที่ต้องแหกปากกรีดเพื่อหวังเอาตัวรอด
ออกไปล่าพวกลูกหนูโง่ๆกันเถอะค่ะหมอ
ไอ้แก่จิตวิปริตอย่างพวกมึง มันไม่ได้สำคัญอะไรกับกูขนาดนี้
พระเจ้าทรยศต่อความรักของฉัน ฉันถวายจิตใจและกายให้กับพระองค์ แต่พระองค์กลับทอดทิ้งฉัน ให้ฉันเจ็บปวดและอับอาย
หม่อม The Elite of Devils สิบแปด มกราคมในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป ยอมรับกันมาซะดีๆว่าใครกลัวรู ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังชวนผวากว่าใครที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย